พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ หรือ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ อาร์ ว่ามีกระแสข่าวเป็นอย่างไรบ้าง หลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่ามันจะมีจริงหรือไม่ Honda จะเอายังไง ระหว่าง ดับเบิล อาร์ หรือ ดับเบิล อาร์ อาร์ หลายคนก็สงสัยว่าจะมีการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราจริงหรือเปล่า ที่สนามช้างเซอร์กิตช่วงปลายปีนี้จริงหรือไม่ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า นิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นนะครับที่เป็นผู้ปล่อยข่าวชิ้นนี้ออกมา เดิมทีก็บอกว่าจะเป็นการพัฒนารุ่นใหม่ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ อาร์ แต่ภายหลังก็ได้มีการปรับเปลี่ยนและแก้ข่าวใหม่เป็นรุ่น ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ โดยมีการอ้างอิงว่าเป็นการใช้เครื่องยนต์ชุดเดิมของปี สองพันสิบหก นะครับมาปรับปรุงแก้ไขผ่านมาตรฐานยูโรโฟร์ เน้นตลาดในเอเชียและญี่ปุ่นเท่านั้น ยุโรปอาจจะยังไม่ได้ขายในช่วงเวลานี้ หลายท่านอยากให้ผมฟันธงไปเลยครับว่า จะมีการเปิดรุ่นไหนกันแน่ ระหว่าง ดับเบิล อาร์ อาร์ หรือ ดับเบิล อาร์ มาถึงนาทีนี้นะครับต้องบอกว่าทิศทางของกระแสข่าวนั้นน่าจะออกมาเป็นรุ่น ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ มากกว่าครับ ด้วยเหตุที่ว่าขณะนี้นะครับในยุโรปนั้นจะมีการบังคับใช้มาตรฐานยูโรไฟว์หรือว่ายูโรห้า แต่ว่าบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกที่มีการผ่านเพียงแค่ยูโรสามหรือว่ายูโรสามจะมีการปรับให้เป็นยูโรโฟร์เพื่อเน้นขายในตลาดเอเชีย อาเซียน รวมถึงที่ญี่ปุ่น สืบเนื่องจากว่าขณะนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี ในยุโรปนั้นขายไม่ค่อยดีครับ กลับมาขายดีที่เมืองไทยของเรา ทั้ง วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก ของ Yamaha ที่เปิดตลาดเป็นค่ายแรก ตามมาด้วย Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ที่กำลังร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดังนั้น Honda เองนะครับซึ่งเป็นผู้นำตลาด Big Bike ในเมืองไทยของเรา ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นคือ Big Bike ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งของเมืองไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ Big Bike ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ในวันนี้ แผนการพัฒนา ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ จึงเกิดขึ้นที่เมืองไทยของเรา และนี่ก็คือโฉมหน้าของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ รุ่นปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ให้พลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันนะครับว่าจะมีการปรับแรงม้าลดลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า เพราะต้องมีการปรับค่าไอเสียให้ผ่านมาตรฐานยูโรโฟร์หรือมาตรฐานของเมืองไทยเรา โดยดีไซน์ในภาพรวมของตัวรถนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนชุด fairing หน้าใหม่ ให้คล้ายคลึงกับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ส่วน fairing ท้ายปรับดีไซน์ใหม่ครับ แต่ว่ายังคงลักษณะของท่อไอเสียออกท้ายรถอยู่เช่นเดิม นี่คือจุดเด่นของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่หลายคนมีความชื่นชอบ เพราะฉะนั้นแนวโน้มครับ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่นะครับจะมีการอิงพื้นฐานรุ่นเดิม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขบางอย่างให้ดีขึ้น โดยจะมีการปรับปรุงในส่วนของคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire มี Power Mode มี Traction Control Slipper Clutch จะมีการเพิ่มกล่อง ไอ เอ็ม ยู ในการควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ทุกๆระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และก็แน่นอนครับว่าชุดเรือนไมล์เป็นแบบ Full แอล ซี ดี หรือไม่ก็เป็นแบบ ที เอฟ ที ไปเลย Quick Shifter มีให้อยู่แล้วครับ ต้องมีแน่ๆ เรื่องของ Top Speed ที่ทำได้นั้น ผมก็มีความเชื่อครับว่า Honda ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ จะทำได้อยู่ระหว่าง สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเรื่องของราคานั้นนะครับ แน่นอนว่าจะไม่แพงทุกคนเอื้อมถึงได้ ประมาณการราคาคร่าวๆในเมืองไทยของเรานั้น ผมเชื่อว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาทถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ซึ่งจะเป็นการบวกราคาขึ้นมาจาก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ประมาณ หนึ่งแสน บาท บวกลบ ถ้าเปรียบเทียบราคากับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ของ Kawasaki แล้วจะเห็นว่าราคาของ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นั้นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ก็เป็นการวางราคาแบบท้าชนกันไปเลยนะครับ ส่วน วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก นั้นราคาโดดขึ้นไปถึง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็คาดว่าราคานั้นอาจจะมีการปรับลดลงมาในช่วงเวลานับจากนี้ไป กำหนดการเปิดตัวเดิมที่บอกว่าจะมีการเปิดกันในสนามช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ในช่วงการจัดการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบ ปลายปีนี้นะครับก็คือช่วงเดือนตุลาคม แต่ว่าขณะนี้โปรแกรมการแข่งขันของสนามช้างยังไม่ชัดเจนครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ ดังนั้นการเปิดตัวของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ในเมืองไทยของเรา ต้องรอลุ้นกันถึงช่วงปลายปีแหละครับ ไม่แน่อาจจะไปเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ก็เป็นได้ เรื่องราวของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปนับจากนี้ครับ